คลิปนี้เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์ ABC ที่อยู่ใน Forex War เล่ม 2 ซื้อที่ไหนซื้อเมื่อไหร่ซื้ออย่างไร เฮ้ย มันจะง่ายแค่ไหนนั้นติดตามค่ะ ก่อนไปฟังเคล็ดลับนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็รอให้กดไลค์กด subscribe อยู่ไง กดแล้วใช่เปล่าอ่ะไปต่อกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่เรากำลังจะพูดถึงนั้นมันคือเคล็ดลับที่ชื่อว่า ABC จะง่ายแค่ไหนนั้นมาดูกันเลยค่ะ step แรกของ ABC นะคะง่ายๆเลยมองเห็นเทรนด์เป็นอะไรโดยมอง Time Frame Daily และ H4 ให้เห็นว่ากราฟนั้นมันเป็นทิศทางเดียวกันถ้าหากว่าเป็นทิศทางเดียวกันคุณก็จะไปที่ Step B Step B ก็คือถ้าหากว่าคุณเห็นว่าทิศทางเป็นขาขึ้นเป็น up คุณก็แค่รอซื้อ buy ในทางกลับกันถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นขาลงคุณก็แค่ซื้อ sell นี่คือ step B มาดู step C ต่อ step C เป็นยังไงเมื่อเห็นแล้วว่าจะต้องซื้อ buy ใช่ไหมคะก็แค่รอราคาให้ทะลุแนวต้านด้วยแท่งสีเขียวก็สามารถ buy ในราคาที่เราวางแผนไว้ได้ในทางกลับกันถ้าหากว่ามันเป็นขาลงคุณรอ sell ราคาจะต้องหลุดแนวรับหรือว่า support ลงมาด้วยแท่งสีแดงก็จะรอ sell ในจุดๆนั้นอ้าวแล้วเคล็ดลับนี้มันจะมีวิธีจะใช้งานยังไงนั้นมาดูกันเลยค่ะเรามาดูตัวอย่างแรกกันค่ะคุณจะเห็นว่ากราฟคู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Daily หรือ H4 เป็นขาขึ้นทั้งคู่ปรับขึ้นปรับขึ้นปรับขึ้นอย่างเงี้ยเป็นขาขึ้นนี่ก็เหมือนกันขึ้นและขึ้นใครดูไม่ออกถอยหลังแบบนี้นะคะเพื่อเพิ่มความมั่นใจก็จะเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นขาขึ้นทั้งคู่ทำไมอยู่ในกรอบแบบนี้ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วย้อนกลับไปดูนะคะเอาล่ะมาต่อตรงนี้กันพอเห็นว่ามันขึ้นทั้งคู่แบบนี้ Step A Daily และ H4 เห็นเป็นขึ้นถ้าเห็นเป็นขึ้นรอซื้อ buy Step C ค่ะ Step C ลากเส้นแนวรับแนวต้านก่อนเลยใน Time Frame Daily ลากใน Time Frame Daily ก่อนกราฟมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมแนวต้านใกล้สุดอยู่ตรงนี้แนวต้านถัดไปอยู่ตรงนี้และแนวรับอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะแนวรับใกล้สุดอยู่บริเวณนี้เมื่อเราเขียนแนวรับแนวต้านใน Time Frame Daily แล้วย่อย Time Frame ลงมาค่ะใน Time Frame H4 เมื่อไปอยู่ใน Time Frame H4 แบบนี้ปุ๊บเราลากแนวรับแนวต้านย่อยลงมาอีกก็จะเห็นว่าราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแนวรับแนวต้านย่อยที่เห็นชัดเลยอยู่บริเวณนี้แล้วก็แนวรับย่อยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้านถัดไปก็จะใช้ต้านของ Daily เมื่อคุณลากแนวรับแนวต้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาเข้ามาที่ step C คือ เมื่อราคาทะลุแนวต้านด้วยแท่งสีเขียวเท่านั้น ราคาปัจจุบันอยู่นี่ คุณจะต้องรอ buy ให้เหนือทะลุบริเวณแนวต้านใกล้ๆราคาปัจจุบัน โดย buy จะต้อง buy บริเวณนี้ และทุกออเดอร์จะต้องมี stop loss แล้วก็มี TP ทิ้งไว้เสมอ เพื่อเราจะต้องเอามาดูกันอีกว่า เอ๊ะ ในแต่ละออเดอร์นั้นเราจะต้องวางหลอตเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เรามาดูว่าจะซื้อที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก่อน อ่ะ คุณจะ buy ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ TP ตรงนี้ stop loss ตรงนี้ แต่จะเห็นว่าแนวต้านถัดไปมันอยู่ที่ 1313 ราคาเนี่ยไปได้ เพราะว่าทั้ง time frame daily และ H4 มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นไง ก็แสดงว่าถ้าหากว่าราคามันยังไม่ดิ่งลงมาอย่างเงี้ย แนวโน้มก็ยังจะไม่เปลี่ยนง่ายๆก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ สิ่งที่ทำต่อมาก็คือเขียนแผนให้ชัดเจนว่าจะ buy เมื่อราคาทะลุ 1267 TP 1275 และ SL 1259 ทำไมไม่ SL ตรง 1251 มันลึกไป มันลึกไป เพราะว่าอย่าลืมเราเทรด Forex เก็งกำไรระยะสั้นไงคะดังนั้นก็เขียนแผนแบบนี้ Step A รอซื้อขึ้นคือ up B ซื้ออะไรถ้าขึ้นก็ซื้อ buy C รออะไร รอเบรกแนวต้านด้วยแท่งสีเขียว จากนั้นเพิ่ม detail เข้าไปว่าจะซื้อที่บริเวณราคาเท่าไหร่ TP เท่าไหร่ และ SL เท่าไหร่ อย่างตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะ buy ที่ราคา 1267 TP 1275 หรือมีโอกาสที่จะไป 1313 ได้ และ SL อยู่ที่ 1259 จากนั้นก็แค่รอให้ราคามาถึง ถ้าหากว่าราคาทะลุ 1267 ได้คุณก็สามารถเปิดออเดอร์นั้นได้ แบบนี้ เห็นไหมราคาก็ถึง พอถึงปุ๊บยังแนวโน้มยังไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นขาขึ้นต่อเนื่อง ถ้าหากว่าราคายืนเหนือ 1275 ได้ก็ขึ้นต่อ เห็นไหมว่าราคาที่ไป TP 1313 ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง เนี่ยแหละเคล็ดลับ A B C เห็นว่าตรงนี้เห็นไหมคะ รอราคาทะลุ 1267 ด้วยแท่งสีเขียว trick อีกอันหนึ่งก็คือ อันเนี้ยเราดูใน time frame H4 ใช่ไหมคะ แต่ใน H4 มันมีแท่ง H1 กี่แท่ง 4 แท่ง ถ้าคุณถอยไปดูใน time frame H1 เนี่ย ถ้าสมมุติว่า 2 หรือ 3 แท่งมันขึ้นเขียวมาแล้วอ่ะ มันก็เป็นสัญญาณชัดว่าเฮ้ยราคามันจะไปต่อได้ นี่แหละเคล็ดลับ trick เล็กๆ น้อยๆ ของกลยุทธ์ A B C ค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ใน Time Frame Daily และ H4 คุณเห็นเป็นแนวโน้มอะไร Daily เป็นลง H4 เป็นลง ใครมองไม่ออกถอยหลังดู ก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นลง Step A เป็นขาขึ้นหรือขาลงใน Time Frame Daily และ H4 เป็นขาลง ดังนั้น B รอ sell อ่ะพอ B รอ sell ปุ๊บ มา Step C Step C ก่อนที่จะไป Step C ลากเส้นแนวรับแนวต้านใน Time Frame Daily และก็ H4 ก่อน มาเริ่มที่ Daily มาเริ่มที่ Daily ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ แนวรับแนวต้านใกล้สุด นี่แนวนี้อยู่ตรงนี้ แนวต้านอยู่บริเวณนี้ จากนั้นย่อย time frame ลงไปใน H4 จะเห็นกรอบชัดเลย จากนั้นเราลากแนวรับแนวต้านย่อยไปอีก ราคาปัจจุบันอยู่นี่ แนวรับย่อยอยู่ตรงนี้ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 1 1622 แต่ว่าถ้าหากว่าดูใน time frame H4 จะเห็นว่าตัว 1622 เป็นแค่ปลายเข็มแท่ง แต่ว่าถ้าเราขึ้นมาหน่อย 16 1615 จะชนที่ในบริเวณที่เยอะกว่า และแนวต้านก็ใช้อันเดียวกันกับ Daily เพราะว่าอยู่ในบริเวณเดียวกัน ราคาปัจจุบันอยู่บริเวณกรอบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่รอคือรอให้ราคาหลุด 1628 ลงมาด้วยแท่งแดง แล้วก็ sell SL อยู่ไหน SL ก็อยู่แนวต้านบน 1 1633 TP ล่ะ 1615 หรือคุณจะเลือก TP ที่ 1622 ก็ได้ Support ของ Daily จากนั้นก็แค่รอและทำตามแผน ดังนั้น Step C ต้องบอกว่าอะไร รอให้ราคาหลุดแนวรับด้วยแท่งสีแดง ทีนะคะ Step A เห็นเป็นขาลง ขาลงซื้อ sell sell ที่ไหน sell เมื่อราคาหลุดแนวรับด้วยแท่งสีแดง เพื่อไม่ให้คุณวอกแวกในระหว่างวัน เขียนเอาไว้ว่ารอตัวเลขอะไรอยู่ เขียนไว้ว่าคุณจะ sell ที่ 1628 TP 1633 SL 1615 จริงๆ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้ คือรอให้ราคาหลุดบริเวณกรอบนี้ลงมาได้ คุณก็ซื้อลงมาได้ ถ้าหากว่าคุณเล่นเป็นออเดอร์แบบ execution ไม่ได้ pending นะคะอ่ะแค่นั้นแล้วก็แค่รอ รอ และรอ เห็นไหมจะเห็นว่าตัวอย่างที่เห็นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ ปัจจัยเทคนิคก็ส่วนหนึ่ง และปัจจัยพื้นฐานเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆ ในระหว่างวันก็ส่งผลให้คู่เงินที่คุณสนใจมันวิ่งแรงมากขึ้นในแต่ละวันนั่นเอง ดังนั้น การเทรด Forex อย่าลืมพัฒนาความรู้พัฒนาทักษะของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคุณจะได้เคล็ดลับในการเข้าซื้อที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรด้วยกลยุทธ์ ABC นะคะ และเคล็ดลับแบบนี้เนี่ยอยู่ในหนังสือ Forex War นะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ หาซื้อได้แล้วที่ MEB แล้วก็ Ookbee นะคะถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้เราทำเนื้อหาที่คุณอยากรู้ก็คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาค่า spread ต่ำๆ ค่า transaction cost ต่ำๆ CJC ตอบโจทย์ มองหาสินค้าที่มีให้คุณเทรดมากมายไม่ว่าจะเป็น เหล่า Forex เนาะเหล่าหุ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอเมริกา หุ้นยุโรป หุ้นเอเชีย CJC ตอบโจทย์ น้ำมันทองคำ CJC ตอบโจทย์ คือเขารวมสินทรัพย์ที่เป็นที่นิยมในโลกมาไว้ทำให้คุณเปิดเพียงแค่หนึ่งบัญชี คุณสามารถเทรดสิ่งพวกนี้ได้หมด แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการฝากถอน การไม่มีตัวตนการหนีหาย CJC ไม่มีแน่นอน ตอนนี้นะคะทาง CJC กับ Forex War นะคะ ได้ร่วมกันทำโปรโมชั่น Special Bonus 100% โปรโมชั่นนี้รับง่ายมาก เพียงแค่คุณเปิดบัญชียืนยันตัวตน ก็สามารถรับโบนัส 100%ได้ทันที ส่วนวิธีฝากวิธีเปิดบัญชีทำยังไง เดี๋ยวเราแปะคลิปเอาไว้ให้ด้านล่าง ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังกับการเลือก CJC Market ค่ะ